รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง 100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
กราบงามๆครับ วันนี้เราจะมาย่างหนูครับ แซ่บนี่ครับ ถ้าไม่แซ่บคุณคือคนป่วยอย่างที่ผมบอกไปเลย นู่นเลย หมอโกะ หมอหาน หมอหยังพุ้นละ นี่ครับ ว้าว โอ้ มาเนี่ยครับ เป็นตาแซ่บขนาดนัก ใส่แว่นตาดำทำท่ารอย่างหนูกินแซ่บๆกันนะครับ แต่งตัวไม่สุภาพไม่ว่ากันเด้อครับนะ เป็นตากินเขี้ยวนั่นละ บ่สุภาพก็ได้ นี่ครับ โอ้ พวกนี้ ตัวที่ผมไปดักได้เมื่อคืนครับ โอ้ พวกนี้ครับ หน้านี้ฤดูนี้ต้องเขาเลยแหละ อีหนูครับเนาะ สีแซ่บๆ เอา บ่แม่น เออ แม่นอยู่ อ๋อ เสียงจากหม่อมแม่เขามาเฮ็ด เพื่อว่าเฮ็ดท่าพะนะ ว้าว เป็นแซ่บขนาดมาเด้อ นี่ครับ ให้ดูเลยครับนะ ถ้าไม่อร่อยนู่นเลย พิกัดเก่าพิกัดเดิม คุณหมอก็คนสวย โอ้ คนสวย และก็หมอหานพุ้นครับ เนี่ย พวกนี้ โอ้ย นักเรียนดูหำหนู โอ้ พวกนี้หำโป่งด้วย หำใหญ่ด้วย โอ้ เป็นแซ่บขนาดนักครับเนาะ อ๋อ ผมกับหนูอะไรเป็นแซ่บเบิดพี่น้อง ว่าข้อยก็ว่าข้อยแล้วเนาะ ว้าว ไปครับ เป็นตาสีแซ่บ โอ้ เป็นตาแซ่บขนาดนัก